สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า นี่การเก็บภาพวิดีโอบันทึกไว้เนาะพี่น้องจ๋า นี่เป็นการบินด่วนกลับเมืองไทยเนาะพี่น้อง เพราะว่าพ่อบ่สำบาย จำเป็นต้องบินด่วนกลับเมืองไทย และก็ต้องได้บินกลับผู้เดียวจ้ะพี่น้องจ๋า
Die hab ich auch angelogen.
นี่การฉันเดินทางโดยรถไฟนะพี่น้องจ๋า ขึ้นรถไฟไปลงฮัม สถานีฮัม แล้วก็ต่อจากฮัมไปสถานี Düsseldorf สนามบิน Düsseldorf นะพี่น้องจ๋า แล้วเป็นการเดินทางที่ด่วน ฉันจองตั๋วมื้อนี้ สมมุติมื้อนี้ มื้ออื่นฉันก็บินเลยจ้ะ ค่าตั๋วเครื่องบินก็ประมาณ 1,000 ยูโรพี่น้องจ๋า ไปกลับ มันเป็นการบินด่วน เพราะว่าพ่อบ่สำบายต้องกลับบ้าน ฉันบ่แน่ใจว่าพ่อฉันสิเป็นจั่งใดเนาะ เมื่อพี่สาวโทรมาบอกว่าพ่อต้องเข้าโรงพยาบาล พ่อเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องใส่ท่อหายใจซอยเนาะพี่น้องจ๋า ใส่ท่อเพื่อช่วยหายใจ พ่อบ่สามารถหายใจเองได้จ้ะ อันนี้ก็มาถึงสถานีฮัม ฉันต้องต่อรถไฟไปอีก พ่อใหญ่ก็ได้มาส่งจ้ะ ดีตรงที่พ่อใหญ่มาส่งฉัน สามีล่ะพี่น้องมาส่ง ทั้งๆ ที่สามีของฉันก็บ่สำบายเนาะพี่น้องจ๋า ทั้งพ่อและสามีบ่สำบายพร้อมกันพี่น้องจ๋า ฉันก็บ่รู้ว่าฉันสิไปทางใดดี แต่ฉันก็ขอบอกถามสามีว่าเธอไหวบ่ สามีของฉันก็บอกว่า รอเบิ่งฉันจักสองมื้อก่อนได้บ่ ฉันก็รอเบิ่งสามีฉัน 2 มื้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าฉันก็ต้องเบิ่งว่าทางนี้แกพอจะช่วยเหลือตัวเองได้บ่ เพราะว่าแกอยู่นี่ผู้เดียว บ่มีญาติพี่น้องเนาะพี่น้อง ทางนั้นฉันก็ยังมีพี่สาว พี่ชายเบิ่งพ่ออยู่ ฉันก็เลยอยู่กับแก 2 มื้อ เบิ่งอาการว่าเป็นจั่งใด เพราะว่าฉันก็เบิ่งอาการแก แกก็เริ่มสิมีแฮงแข็งแรง พอสิดูแลตัวเองได้ ฉันก็เลยจองตั๋วมื้อนี้ มื้ออื่นบินน่ะพี่น้องจ๋า ถึงแกบ่สำบาย แกก็ยังมานั่งรถไฟมาส่งพี่น้องถึงสนามบิน พามาเช็คอิน เช็คอินแล้วก็พาฉัน ปล่อยฉันเข้าไป แกจึงกลับ นั่งรถไฟกลับพี่น้อง เพราะแกบ่มีแรงพอสิขับรถมาส่งได้เนาะ ได้แค่นั่งเป็นหมู่ นั่งขึ้นรถไฟมาเป็นหมู่แค่นั้นพี่น้อง แค่นี้ก็ซึ้งดีใจที่สามียังเป็นห่วง ที่สามีเป็นห่วงแล้วมาส่งเนาะพี่น้อง
เกต 4 อ๋อ
ฉันโชคดีมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ฉันเจอพี่คนไทยสามคน ที่จะบินไปดูไบ ต่อดูไบไปกรุงเทพฯคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า เช็คอินพ้อกัน โชคดีมากเลยจ้ะ ที่บ่ได้บินผู้เดียว ยังมีพี่อีกสามคน บินเที่ยวเดียวกัน แล้วก็ไปต่อดูไบพร้อมกัน เช็คอิน Düsseldorf พร้อมกันนะพี่น้องจ๋า เป็นการที่แบบบินคนเดียวแต่มีเพื่อนเต็มเลยพี่น้องจ๋า โชคดีมากเลย พวกพี่ๆก็ใจดี ซอยกันพี่น้องจ๋า ซอยกันเบิ่งไปถึงดูไบ แล้วก็ซอยกันเบิ่งเกตซอยกัน เพราะว่าพี่เขาก็มีประสบการณ์ในการบินเนาะ พวกพี่เขาก็ซอย คือเป็นการบินที่แบบ ไม่ต้องกลัวหยังเลยจ้ะ มีคนไทย
มาเจอกันรวมกันมีแต่แบบ
บินเป็นหมู่กัน ถึงแถมนั่งเครื่องจาก Düsseldorf ถึงดูไบนั่งใกล้กันพี่น้องจ๋า เป็นการบินคนเดียวแต่ไม่ใช่ไปคนเดียว มิตรภาพคนไทยร่วมกันพี่น้อง คุณพี่ทั้งสองทั้งสามคนกะมีแต่คนใจดี ซอยๆ กัน พี่เขาอาจสิมีอายุหลายแน่ ก็แกก็สิบ่มีแฮง ก็ซอยกัน พยุงกันไปจนถึงกรุงเทพฯ พี่น้องจ๋า เมื่อถึงกรุงเทพฯ ก็เลย ถึงกรุงเทพฯ ก็ได้แยกจากกัน ก็เป็นการเดินทางที่แบบอบอุ่นจ้ะ เจอเพื่อนคนไทยนำกัน